สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูสมบัติของสสารนะครับ Properties of Matter นะครับ ฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับ 2 เรื่องเท่านั้นแหละนะครับอันแรกก็คือสสารที่เรากำลังจะเรียนกันในนี่แหละอาจารย์กำลังจะพูดไปเนี่ย นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือพลังงานสสารกับพลังงานนะครับอันตรกิริยาระหว่างสสารระหว่างพลังงานกับพลังงานอะไรพวกนี้วนอยู่แค่ 2 เรื่องเนี่ยนะครับ ถ้าเรียนสูงขึ้นไปพวกเราจะบอกว่าสสารคืออะไรสสารเนี่ยมันเหมือนวัตถุเรียนฟิสิกส์เรียนฟิสิกส์ก็คือ physical ก็กายภาพก็คือวัตถุใช่ไหม ถ้าไม่ใช่พลังงานก็สสารก็คือวัตถุที่มันมีมวล มี mass มีมวลมีประจุไฟฟ้า ถ้าเรียนสูงขึ้นไปมีแม่เหล็กก็จะเป็นมีสปินอีกตัวหนึ่ง นะครับ เพราะสสารเนี่ยถ้าเรียนสูงขึ้นไปหน่อยที่อาจารย์ว่าเนี่ยพวกเราจะไปเจอวิชาที่เรียกว่า quantum mechanics หรือ quantum physics นะครับ ในตรงนั้นเนี่ยมันบอกว่าทุกสิ่งอย่างสสารต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยอะตอมประกอบไปด้วยอนุภาคนะครับ อนุภาคเนี่ยประกอบกันเป็นอะตอมอะตอมหลายอะตอมประกอบกันเป็นโมเลกุลนะ รวมหลายๆโมเลกุลต่อกันก็กลายมาเป็นวัสดุต่างๆนะครับรวมกันมีเยอะแยะมากมาย นะครับแต่ว่าถ้าพูดกันกรณีทั่วไปแล้วเวลาเรียนถึงสสารเนี่ยเรามักจะแบ่งสสารออกเป็นของแข็งครับ ของแข็งนะครับมีคำอีกคำหนึ่งที่เขาใช้คำว่า condense condense ที่แปลว่าควบแน่นนะครับ condense matter วัตถุที่มันควบแน่นนะครับในตัวเนี้ย ก็คือของแข็งนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่ามันควบแน่นก็มีหลากหลายถ้าเกิดว่าควบแน่นที่เป็นวัตถุที่มันมีระเบียบโครงสร้างชัดเจนเขามักจะไปเรียนในวิชา solid state ไม่เป็นไรนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันมีระเบียบถึงขั้นบางทีมีระเบียบขนาดแสงเดินทางผ่านมันได้เลยนะ อย่างเช่นกระจกอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะเราไม่ไปถึงตรงนั้นแหละความจริงเราเรียนมาตั้งแต่เทอมต้นเทอม มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปเกี่ยวกับของแข็งนะครับ หรือว่าเรามองในมุมเป็นอะไร rigid body ใช่ไหมวัตถุแข็งเกร็งใช่ไหมครับ ต่อมาถ้าไม่ใช่ของแข็งเราก็เรียนของเหลว อีกอันหนึ่งก็คือก๊าซ อีกอันหนึ่งคือพลาสมา จะว่าก๊าซก็ไม่ใช่จะว่าของเหลวก็ไม่ใช่ แล้วก็ มีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า Bose-Einstein condensation อันนี้เป็นลักษณะซูเปอร์อะตอมอะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็บรรยายในชั้นเรียนพอสมควรเรื่องนี้แต่ไม่เป็นไรเราเรียนเอาคร่าวๆแค่นี้นะครับ เรียนมากพอสมควรก็คือของแข็งเรียนการเคลื่อนที่เรียนอะไรของมันแล้วแล้วก็ถูกแข็งเกร็งการหมุนอะไรเรียนพอสมควรละ เดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับของเหลว ของเหลวเนี่ยเวลามาเป็นของเหลวต่างจากของแข็งยังไงก็ต่างกันที่ เวลา เวลาอะตอมหรือโมเลกุลมันยึดกันเนี่ยถ้าของแข็งก็จะวัตถุแข็งเกร็งไปเลยเกร็งเลย ไม่ขยับไม่เปลี่ยนรูปแต่เป็นของเหลวเนี่ยอยู่ในเหยือกเป็นเหยือกอยู่ในแก้วเป็นแก้วมันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามภาชนะไอ้ตรงของเหลวเนี่ยนะครับ ก๊าซเนี่ยก็ เบาบางลงไปอีกเพราะไอ้ตรงของแข็งของเหลวก๊าซตัวที่ต่างกันมากๆเลยก็คือเขาเรียกว่าความหนาแน่น ก็คือมวลส่วนปริมาตรนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าความหนาแน่น density นะครับอันนี้ก็คือ mass mass ก็คือมวล อันนี้คือปริมาตร หรือ volume ปริมาตร อันนี้คือความ หนาแน่น นะครับนิยามตัวนี้ต้องจำไม่ได้นะครับ ความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนปริมาตรเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มันต่างกันระหว่างของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซนะครับของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซวิธีการที่จะหาความหนาแน่นเราหายังไง วิธีการก็คือหามวลด้วยวิธีการชั่ง ใช่ไหมใช้ตาชั่ง หาปริมาตรโดยวิธีการคำนวณวัดความยาวใช่ไหม หน่วยของปริมาตรนี่ก็จะเป็นกว้างยาวสูงใช่ไหมลูกบาศก์เมตรอย่างเงี้ยกว้างเมตรยาวเมตร สูงเมตรเนี่ย ก็เป็น1ลูกบาศก์เมตรก็เมตรกำลัง3เป็นต้นนะครับมวลเนี่ยเป็นกิโลกรัมเรียนไปแล้ว นะครับเพราะความหนาแน่นก็คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองคือหน่วยของมัน นะครับ เพราะเรียนเกี่ยวกับตัวโลแล้วจากนั้นเราก็ต้องเรียนเกี่ยวกับแรงดันปกติถ้าเป็นวัตถุ แข็งเกร็งเราเรียนเกี่ยวกับแรงใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ เวลาแรงมันไปกระทำอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นของเหลวเนี่ยมันจะต้อง ไปดูด้วยว่าพื้นที่หน้าตัดมันเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นอันนี้มีพื้นที่หน้าตัด A มีแรงมากระทำ F ต่อ A มันมีทั้ง A และทั้ง F เพราะวิธีการที่จะอธิบายเรื่องพวกนี้ที่มากระทำเนี่ยเราก็จะใช้ P แทน P ก็คือ F ต่อ A นะครับจำอีกเหมือนกันนะครับตัวนี้ P คืออะไร P คือ pressure ความดัน pressure หรือบางทีเรียกแรงดัน ความดันนะครับความดัน F ก็คือ force อันนี้ความจริงไม่ต้องเขียนก็ได้ A ก็คือ area หน่วยของความดันเป็นอะไรครับ หน่วยของความดันเป็นอะไร force มีหน่วยเป็นนิวตัน ต่ออันนี้ตารางเมตรนะครับนิวตันต่อตารางเมตรเนี่ยเขานิยามเรียกว่าปาสคาล PA เดี๋ยวเรียนต่อไปจะเรียนเกี่ยวกับกฎของปาสคาลเป็นชื่อคนนะครับให้เกียรติ นักวิทยาศาสตร์นะครับ มีความดัน มีความหนาแน่น นะครับ แล้วก็นอกจากเรียนเรื่องแรงดันในทฤษฎีเราก็เรียนเกี่ยวกับ อุปกรณ์วัดความดันนะครับ เครื่องมือวัดความดันนิดหน่อยเอาหลักการ เครื่องมือวัด P นะครับ โอเค แล้วจากนั้นพอเรียนเรื่องก๊าซเราก็เรียนเรื่องกฎของก๊าซนะครับ ทฤษฎีจลน์ของก๊าซแล้วก็ ก๊าซกับของเนี่ยก๊าซกับไอตัว ของเหลวเนี่ย เราเรียกอีกตรงหนึ่งว่าของไหล ของไหลนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า fluid ของไหลเนี่ย เราใช้ทฤษฎีเดียวกันนะเพียงแต่ว่าอันนี้มันก๊าซมันเบาบางนะครับมันก็จะมีสิ่งที่เราต้องเรียนต่อไปก็คือกฎของแก๊ส กฎของก๊าซนะครับคร่าวๆแล้วก็ของเหลวกับของก๊าซเนี่ยจริงๆทุกสิ่งอย่างนะครับของแข็งด้วยเวลาเราไปเพิ่มอุณหภูมิให้มันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของมันเพราะฉะนั้น วิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแล้วไปส่งผลให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเรียกว่าเทอร์โมไดนามิกส์ อุณห พลศาสตร์ เทอร์โมไดนามิกส์นะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎของเทอร์โมไดนามิกข้อ0ข้อ1ข้อ2อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนพลาสมาเนี่ยไม่ได้เรียนนะครับกล่าวถึงอ้างถึงเฉยๆโบสไอเดียสำหรับผู้สนใจต่อไป อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ อาจารย์เกริ่นในคลิปนี้ด้วยภาพรวมแต่ว่าอาจารย์ก็สอนเกี่ยวกับความหนาแน่นไปแล้วนะเพราะ skill ที่ทุกคนจะต้องทำได้คือคำนวณความหนาแน่น นะครับของธาตุแล้วก็เวลาพูดถึงความหนาแน่นเราต้องนึกถึงโลเท่ากับมวลส่วนปริมาตรให้ได้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเริ่มกันที่ของเหลวเลยแล้วกันของแข็งก่อนสักหน่อยนึงนะครับในมิติที่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ